เวลาประมาณตี 2:04 น.ซึ่งเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่บ้านน้ำช้างพัฒนา ประมาณ 4.7 ทำให้ชาวบ้านเกิดความเสียหาย บางหลังเกิดบ้านแตกร้าว บางหลัง ทำให้บ้านทรุดตัวลงไป ความเสียหายก็อยากให้ทางส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยดูแลบ้านน้ำช้างนะคะ ช่วย เป็น ของใช้หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่บรรเทาให้ ชาวบ้านนะคะ
แล้วคือรอบนี้คือเสียหายประมาณกี่หลัง
อ๋อหลายหลังอยู่ค่ะ แต่ ความเสียหายไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นแบบบ้านถล่มอย่างนี้ค่ะ แต่มันจะมีรอยร้าวอะค่ะ
เกิดแผ่นดินไหวแต่เขาอยู่นี่เนาะ
อ๋อตอนไหนครับตอนตีล่าสุดเนี่ยครับ
ตอนล่าสุดเมื่อ2 วันนี้เนาะเขาอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ครับนอนอยู่ครับ
รู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกเหมือนกับมันเขารับไปแล้วนะครับตี 2แล้วมันก็เหมือนกับสั่นๆแล้วก็นึกว่า เสียง น้ำเสียงกระจกอย่างเงี้ยนะครับมันดังมันก็เลยสะดุ้งตื่นมาครับ มันดังขึ้นเรื่อย
แล้วก็รอบล่าสุดนี่ 4.9 นี่คือรู้สึก
ๆอ๋อตอนเจ้ากำลังเลี้ยงของอยู่ใต้อาคารแล้วมันเหมือนกับมีคนวิ่งอะครับแต่บ่มีใครอยู่ข้างบนนะครับ แล้วกระจกพวกนี้มันก็ดังหมดเลยครับ มันเขย่าเขย่าอะครับ
อ๋อเขาตกใจ
ก็คือตกใจก็ตกใจแต่เพราะรอบแรกก่อนติดแต่เมินมันดังๆอะนะครับมันหลายครั้งจนเราแบบเริ่มชินจะตั้งสติแบบถ้ามันมาอีกรอบเราค่อยเดินออกไปนะครับ
แต่ความเสียหายอาคารนี่มีเยอะอยู่เนาะ
เยอะครับเยอะ
แล้วก็ไม่ได้รับการซ่อมแซมเลย
นี่ครับ
ผู้ชื่ออย่างเงี้ย
ครูแชมป์ครับ ครูเกษมชาติลำปางครับ
โอ้ อาคารนี่คือเขาเสียหาย ที่หนักๆคือช่วงไหนครับ
ช่วงที่ ข้างก่อนนะคะแผ่นดินไหวข้างก่อนนะคะ
ของปี 62นะที่ 6.7 6.9นะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นมาคือได้รับการซ่อมแซมครับ
เอามาได้รับการซ่อมแซมค่ะแล้วก็แต่ว่าก็มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบให้อยู่อะค่ะ
เข้ามาดูเฉยๆแต่พอซ่อมแซม
เข้ามาดูแล้วก็เป็นว่า มันบ่ได้เล่าโครงสร้างอะค่ะก็คือยังใช้งานได้อยู่นะคะ
ครับ แต่มันมีลักษณะคือประเด็นคือเหมือน กำแพงมันจะล้มอยู่เนาะ
ใช่เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันเกิดคือบางทีคือมันบ่ได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนนะคะก็คือมันอาจจะเกิด แล้วมันอาจจะร้าวตรงไหนคือเราบ่สามารถมองเห็นได้อะค่ะ ค่ะ
แล้วประเด็นเรามีความกังวลว่ามันจะถล่มทับละอ่อนกับกำแพงด้วย
ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมาเรื่อยๆอะค่ะแผ่นดินไหวคือมันบ่ได้หยุดไหวนะคะ ของ จากเหนือคือมันไหวมาเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วบ้านน้ำเหนือมันไกลกว่าน้ำช้าง
รู้สึกว่าจะถี่อยู่ น้ำซ่างจะไกลกว่านิดนึงค่ะแต่ก็คือใกล้ๆกันนะคะ
รัศมีเท่าๆกันนะเนาะ
ค่ะพอๆกันค่ะ
อ๋อชื่อครับ
อ๋อ ชุติมัน วันดีค่ะ
ครับ
ผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศลาว เมื่อ 2 ครั้งที่ผ่านมา ทางวัดภูมินทร์ก็มีผลกระทบคือด้าน องค์พระประธานมีการ แตกร้าวเพิ่มขึ้นจากจุดเดิม แล้วก็เสาก็มีรอยแตก
นะครับโอเคครับ
ขึ้นมา เนาะแล้วก็เป็นองค์พระทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเป็นรอยร้าวเก่าอยู่แล้วแล้วคราวนี้มันความเสียหายมันคือมันปริเพิ่มขึ้น และทางวัดภูมินทร์ของเราได้แจ้งเบื้องต้นไปทางกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้ว ในการที่จะเข้ามาสำรวจความเสียหายต่อไป
ครั้งแรกที่เกิดรอยร้าวนี่ประมาณ
ประมาณเมื่อปี 2560 60 กว่า 62
ครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ 9 ริกเตอร์
น่าจะใช่
แต่มาก็คือเรางบประมาณซ่อม
ตอนนี้คือเราทางวัดภูมินทร์ได้งบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมมาแล้ว ในปีนี้จะทำการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ขึ้นมา ทำการบูรณะซ่อมแซม
อย่างกับผู้ต้องหาเนี่ยที่ข้างหลัง
ครั้งใหญ่
อืม
เสา หมายถึงว่าเสามันเคลื่อน เสาเคลื่อนผนังมันจะเคลื่อนใช่ไหม